แต่ก็สามสิบเฟรมไง
อ่าฮะ
แจ๋วตอนนี้แจ๋ว
ดังลั่นเลยเหรอ
ได้ครับ มีลูกเล่นอะไรครับ เมื่อวานในกล้องดิจิตอลใครถ่ายอะลบๆหน่อยนะ
มีเหรอไม่มี
ในกล้องที่ภาพถ่ายอะ
น้ำก็ไม่ต้องอ่านจากพิมพ์อะไรก็เอา iPad เข้าไปแล้วก็นั่งรอเอาไปไม่ได้ถ้าคุณไม่เซ็ตถ้าคุณไม่เซ็ตไปไม่เซ็ตไป
อิ่มแล้วใช่ไหมคะเดินถ่าย
อิ่ม
มันบอกมันจะซื้อที่นี่
มันบอก
มึงซื้อมึง
โค้งเลย นมเนี่ย นมโค้งมาก